สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มสนามบินดามัสกัสของประเทศ Syria ที่มีเหล่าผู้นำทหารของอิหร่านประจำการอยู่เสียหายยับเยิน และชาวอิสราเอลประท้วง Un ไม่ให้ส่งอาหารสิ่งของเครื่องใช้ ให้ชาวปาเลสไตน์จนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะปล่อยตัวประกันที่จับตัวไปออกมา และปักธงประกาศชัยกองทัพอิสราเอลปักธงชาติอิสราเอลบนพื้นที่ฉนวนกาซาต่อเนื่อง หลังจากที่บุกลุกคืบยึดพื้นที่ในฉนวนกาซาได้เพิ่มขึ้นหลายแห่ง แต่ฮามาสยังเหิมเกริมปล่อยคลิปวิดีโอที่มือ อาร์ พี จี ของฮามาสยิงจรวด อาร์ พี จี ใส่รถถังของกองทัพอิสราเอล ต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ได้มีการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับ ที่อยู่ใกล้บริเวณสนามบินดามัสกัสเมืองหลวงของ Syria นะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ระเบิดที่รุนแรงมากๆ โดยตอนแรกนึกว่าเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ โจมตีใส่ Syria ที่มีฐานทหารอิหร่านอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับ แต่แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ยิงระเบิด JDAM โจมตีใส่บริเวณฐานที่มั่นที่มีนักรบอิหร่านของกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี นะครับ โดย ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านประจำการอยู่นะครับ โดยกองทัพอิสราเอลนั้นได้รายงานเพิ่มเติมว่าสามารถปลิดชีพเจ้าที่อาวุโสระดับสูง หก คนของอิหร่านนะครับ ที่เป็นสมาชิกของหน่วย ไอ อาร์ จี ซี ของอิหร่านดับคาพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านเซอร์ยิดาซานับของเมืองดามัสกัสนะครับ ใกล้กับสนามบินดามัสกัสของประเทศ Syria นะครับ ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีจนได้ ซึ่งคาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะสืบทราบว่าบริเวณแห่งนี้นะครับ มีเจ้าที่ระดับสูงของอิหร่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนหรือสั่งการช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่กำลังสู้รบกันอย่างหนักกับกองทัพอิสราเอลอยู่ตอนนี้นะครับ จากนั้นกองทัพอิสราเอลก็ไม่ยอมให้เหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านกระทำเช่นนั้นนะครับ จึงได้กระทำการส่งเครื่องบินรบเทพมายิงระเบิด JDAM ใส่พื้นที่เหล่านี้นะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดี และสามารถปลิดชีพเจ้าหน้าที่ทหารอิหร่านได้หลายคนด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้วยดับสยองคาตึกของพวกเขาไปเลยทีเดียว ไม่สามารถใช้สถานที่ที่อยู่ใน Syria แห่งนี้สนับสนุนกองกำลังกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่มีที่ตั้งอยู่ในประเทศเลบานอนและข้างเคียงได้ต่อไปนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็เน้นการตัดการส่งกำลังบำรุงนะครับ ทั้งระดับการสั่งการและการส่งของหรือส่งอาวุธช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือฮามาสที่ส่วนมากจะมีเบื้องหลังอยู่ที่ประเทศ Syria ที่มีเหล่าทหารระดับสูงของอิหร่านประจำการอยู่นะครับ งานนี้ก็ได้ไปเกิดใหม่ด้วยมือของเครื่องบินรบเทพของอิสราเอลไปเต็มๆนะครับ หาร่างไม่เจอเลยทีเดียวเพราะว่าซากตึกปรักหักพังถล่มทลายขนาดนั้นนะครับ งานนี้ได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชต่อไปสำหรับทหารอิหร่านนะครับ ที่ชอบสนับสนุนเหล่าบรรดากลุ่มก่อการร้ายดีนัก ก็กินระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีชาวอิสราเอลและชาวต่างชาตินะครับรวมกันมาชุมนุมประท้วงนะครับ ประท้วง Un ไม่ให้ Un นั้นส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับ เพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ Un นะครับส่งอาหารการกิน สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาก็มีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาปล้นเอาสิ่งของเครื่องใช้และอาหารการกินเหล่านั้นไปให้พวกพ้องตัวเองนะครับ โดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชนชาวปาเลสไตน์เลยว่าขาดแคลนแค่ไหนนะครับ ขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนที่อยู่อาศัยหรือเครื่องใช้ที่จำเป็นแค่ไหนนะครับ ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชอบปล้นเอาสิ่งของเครื่องใช้ของชาวปาเลสไตน์ไปนะครับ และชาวอิสราเอลเหล่านี้และชาวต่างชาติเหล่านี้ตั้งเงื่อนไขและขอร้องให้ Un นะครับ บอกว่าถ้าจะส่งอาหารการกินหรือความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสและชาวปาเลสไตน์ก็ต้องให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันที่จับตัวไปทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเหล่านี้ไปให้ชาวปาเลสไตน์หรือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปนะครับ เพราะว่าชาวอิสราเอลส่วนมากคาดว่าน่าจะเป็นเหล่าญาติๆของชาวอิสราเอลที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปในอุโมงค์ใต้ดินนะครับพี่น้อง อันนี้พวกเขาก็ทนไม่ได้นะครับ ที่เห็น UN นั้นส่งสิ่งของเครื่องใช้อาหารนะครับ ไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปกินไปใช้แบบนั้นนะครับ โดยที่ตัวประกันทั้งหลายยังอยู่ในการควบคุมอยู่ในกำมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่นะครับ พวกเขาเหล่านี้ก็น่าจะเป็นห่วงญาติพี่น้องของพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับ จึงไม่อยากให้อาหารสำหรับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ชอบทำร้ายประชาชนคนอื่นนะครับ ที่ชอบทำร้ายชาวบ้านเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ จึงออกมาชุมนุมไม่ให้ UN นั้นส่งอาหารการกินไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในที่สุดนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณทางข้ามเคเลมชาลอมนะครับ ที่ชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติมาร่วมการชุมนุมแบบนี้นะครับ และโบกธงชาติของพวกเขานะครับ ทั้งธงชาติอิสราเอลและธงชาติประเทศอื่นนะครับ ที่มีตัวประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับ เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโดยทหารอิสราเอลนะครับ ได้ทำการปักธงประกาศชัยอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยทหารอิสราเอลนั้นได้ใช้ธงชาติอิสราเอลนะครับ ที่ผูกติดกับเสาไม้มาปักธงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถยึดพื้นที่เดิมนะครับ ที่เป็นที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ได้กระทำการโจมตีอย่างหนักใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับ จนสามารถยึดพื้นที่ในฉนวนกาซาลุกคืบไปเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้ยึดมากกว่าครึ่งหนึ่งของฉนวนกาซาแล้วนะครับ เหลือแต่เพียงพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ของฉนวนกาซา ไม่กี่ตารางกิโลเมตรนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลยังต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากฉนวนกาซาต่อไปนะครับเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่ไปแล้วก็จะมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลนะครับโดยกองทัพอิสราเอลก็ดำเนินการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องนะครับยึดพื้นที่ไหนก็จะปักธงชาติอิสราเอลไว้แบบนี้นะครับและปักธงเสร็จก็จะกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปเรื่อยๆจนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสุดท้ายจะหายไปจากแผนที่โลกนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พบคลิปกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังเหิมเกริมอยู่นะครับยังใช้ อาร์ พี จี เล่นงานยานเกราะรถถังของอิสราเอลได้อยู่เลยนะครับที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสามารถเล่นงานรถถังยานเกราะของกองทัพอิสราเอลได้นะครับที่เป็นการบังอาจเหิมเกริมมาอย่างมากนะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่านี้นะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้มาเล่นงานรถถังยานเกราะอิสราเอลได้แบบนี้นะครับซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสซุ่มอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับในมุมอับสายตาที่กองทัพอิสราเอลอาจจะมองไม่เห็นนะครับหรือยังไม่ทันระวังตัวนะครับพี่น้องจนส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสามารถโจมตีรถถังยานเกราะของอิสราเอลได้นะครับแต่คาดว่ารถถังยานเกราะของอิสราเอลนั้นก็มียานเกราะมีเกราะที่หนาอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องหนามากทีเดียวโดยเฉพาะรถถังเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลนะครับคาดว่า อาร์ พี จี ของฮามาสหลายลูกไม่สามารถทำอะไรยานเกราะรถถังของกองทัพอิสราเอลเหล่านี้ได้นะครับพี่น้องทำได้แต่บางส่วนเท่านั้นหรือถ้าไม่โดนจุดสำคัญจริงๆก็ไม่สามารถเจาะเกราะของรถถังเมอร์คาว่าของอิสราเอลได้นะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ต้องลองป้องกันภัยให้มากกว่านี้นะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเล่นงานทหารอิสราเอลได้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ